สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องสองค่ะ ทานข้าวอิ่มแล้วเราก็จะมานอนนะคะ นี่นอนไหมลูกนอนไหม น้องสองง่วงนอนไหมลูก ตอนนี้น้องสอง ตอนนี้แมวพี่กุ้งจากสี่สหาย ตอนนี้เหลือสองสหายแล้วค่ะ จะเหลือน้องสองแล้วก็น้องสี่นะคะ น้องสี่จ้า น้องสี่จ้า มานี่มา อืม น้องสี่คนเก่งของแม่กุ้ง ไหนดูสิ อ่ะอ่ะอ่ะอืมอืม สวัสดีครับ ผมน้องสี่นะครับ น้องสี่น้องสองครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับ น้องหนึ่งกับน้องสาม โดนหมาจรจัดกัดตายแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือสองตัวค่ะ แฟนคลับ เขาออกไปข้างนอก เปิดร้านพี่กุ้งติดถนน แล้วก็ช่วงประมาณตีหนึ่งนะคะ น้องหนึ่งกับน้องสามและน้องสี่น้องสองเนี่ย ออกไปเดินเล่นข้างนอกค่ะ วันนี้พอไปเดินเล่นข้างนอกก็ช่วงนั้นพี่กุ้งก็นอนหลับแล้วนะคะ พี่กุ้งก็นอนหลับนะคะ แล้วเขาก็ออกไปเองเลยค่ะ แฟนคลับ ก็เลยโดนพวกหมาจรจัดลุมกัดเลยค่ะ นี่รอดได้สองตัวนะคะ ปีนขึ้นไปอยู่ต้นจันผาค่ะ อืม หวัดดีครับ อืม หวัดดีครับ อืม อ๋อ เป๊ปซี่ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวนั่งรอก่อนเนาะ อืม อ่า เซลล์เป๊ปซี่เข้ามาติดต่อ อืม เอาหยอกกันในลูก ตอนนี้เหลือสองตัวเท่านั้นเลย เหลือสองตัว เหลือสองตัว โอ้ย ก็เสียใจค่ะ แฟนคลับ น้องที่เป็นน้องหนึ่งเป็นสีขาว แล้วก็น้องสามเป็นออกสีทอง สีเหลืองทองนั่นน่ะเสียชีวิตไปแล้วค่ะ พี่กุ้งก็ไว้อาลัยเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองตัว เหลือน้องสี่กับน้องสองค่ะ แฟนคลับ คนเราก็มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเนาะ หนีไม่พ้น น้อง น้องสี่รายงานตัวหน่อยครับ อืม อืม อ่า ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่สองตัวค่ะ แฟนคลับ เล่นกันสนุกสนานให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจน้องแมวนะคะ น้องแมวสี่สหายตอนนี้โดนหมากัดตายไปสอง ตอนนี้เหลือแค่สองก็ถือว่าเขารอดได้นะคะ แฟนคลับ อืม ช่วงนั้นได้ยินเสียงพี่ชายก็เลยออกมาเปิดประตูก็น้องแมวสองตัวก็เสียชีวิตแล้วค่ะ โดนหมากัดขย่ำเลยค่ะ แฟนคลับ ก็เลยเหลือน้องสองกับน้องสี่ อืม อ่าไม่ง่วงนอนเหรอลูกน้องสาม น้องสามไปแล้วเหลือแต่น้องสองอ่ะหนูลงไปไหนอ่ะไปไปไป ใครค่ะอ่ะลงไปไหนลงไปไหนหนูจะลงไปไหนลูกเอ๊ะอืม เดี๋ยววันนี้ก็ต้องพาไปหาหมอค่ะวันนี้ วันนี้ต้องพาลูกแมวน้อยไปหาหมอ อะไรลูกถุงอะไรน่ะนะนะถุงอะไรน่ะน่ะน่ะเล่นแล้ว อยากเล่นแล้ว หืม อยากเล่นแล้วนั่นเลียอะไรกินน่ะนั่นนั่นเห็นอะไรไม่ได้เลยอันนี้ถุงขยะลูกถุงขยะ หล่นลงมาจากโต๊ะมั้งนี่ นั่นนี่ลูกแมวนี่เขาก็จะ ค้นหาว่าในถุงนี้อะไรอ่ะดูซิในถุงนี้มีอะไรลูกลองแกะดูซิหนูลองแกะดูซิ ลองแกะดูซิอ่ะเออลองแกะดูซิช่วยกันแกะดูซินั่นคือถุงอะไรลองดูซิน้องสี่นี่ตัวนี้น้องสี่นะคะตัวนี้น้องสองค่ะ อ่ะดูซิลูกแกะดูซิแกะยังไงล่ะเอาเท้าขย้ำดูซิเอาเท้าขย้ำดูซิ เอาเท้าขย้ำนี่อ้าว ไม่เอาแล้วลิงมาหาแม่กุ้งแล้วเอาไหมน้องสองน้องสองเล่นไหมลูกน้องสองเล่นไหม ฮะ อืมไปกินน้ำลูกไปไปกินน้ำไปนะเดินไปกินน้ำกินน้ำน่ารักแสนรู้ลูกแมวน้อย ขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องสองกับน้องสี่นะครับ ผมไว้อาลัยเพื่อนครับ กินน้ำ วันนี้ผมต้องไปหาหมอฉีดยาวัคซีนครับ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะ